ตอนนี้นะคะน้องรัชดาพรนะคะ หยิบตัวเบี้ยไปทั้งหมด 8 ตัวนะคะ จะทำให้ได้คะแนนบิงโกไปทั้งหมด 40 คะแนนนะคะ น้องรัคิกาก็ไม่แพ้กันนะคะทำการลงทั้ง 8 ตัวเบี้ยเช่นกันนะคะ ก็จะได้คะแนนบิงโกไป 40 เหมือนกับน้องรัชดาพรเลยนะคะ ตอนนี้นะคะน้องรัชดาพรได้ทำการลงสมการทั้ง 8 ตัวอีกแล้วนะคะ ได้คะแนนบิงโกไปอีกแล้ว 40 คะแนนค่ะ น้องรักคิกาหลังกระโทกจากโรงเรียนคอนบุรีนะคะ ก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวเบี้ยเช่นกันนะคะ ตาเล่นจะถูกกลับไปที่น้องรัชดาพรชมทองจากโรงเรียนสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ และน้องรัชดาพรนะคะ ก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวเบี้ยอีกหนึ่งรอบค่ะ ตาเล่นจะถูกกลับไปที่น้องรักคิกาหลังกระโทกนะคะ จากโรงเรียนคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตอนนี้นะคะน้องรักคิกาหลังกระโทกนะคะ จากโรงเรียนคอนบุรีนะคะ ได้ทำการเปลี่ยนตัวเบี้ยอีกหนึ่งครั้งค่ะ ตาเล่นจะถูกกลับไปที่ฝั่งน้องรัชดาพรชมทองจากโรงเรียนสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ตอนนี้นะคะน้องรัชดาพรนะคะ ได้หยิบตัวเบี้ยไปทั้งหมด 8 ตัวนะคะแล้วจะลงสมการทั้งหมด 8 ตัวเบี้ยเลยค่ะ จะทำให้ได้คะแนนบิงโกไปทั้งหมด 40 คะแนนนะคะ สมการที่น้องรัชดาพรชมทองนะคะจากโรงเรียนสตึกลงนะคะ คือ 10 เท่ากับลบ14 บวก 5 บวก 19 นะคะ ได้คะแนนไปทั้งหมด 157 คะแนนค่ะ ตอนนี้นะคะ ตาเล่นถูกกลับไปที่น้องรักคิกานะคะ น้องรักคิกาก็ไม่แพ้กันนะคะทำการลงทั้ง 8 ตัวเบี้ยเช่นกันนะคะ ก็จะได้คะแนนบิงโกไป 40 เหมือนกับน้องรัชดาพรเลยนะคะ น้องรักขิกานะคะ ได้ลงสมการนะคะ 17 ลบ 1 คูณ 14 เท่ากับ 12 หาร 4 นะคะ ได้คะแนนไปทั้งหมด 100 คะแนนค่ะ น้องเมื่อกี้นะคะตาของน้องรัชดาพรนะคะ น้องรัชดาพรได้ทำการเปลี่ยนตัวเบี้ยนะคะ ตอนนี้ตาเล่นจะถูกกลับมาที่น้องรักขิกานะคะ น้องรักขิกาหลังกระโทกนะคะ จากโรงเรียนคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา ได้ทำการเปลี่ยนตัวเบี้ยค่ะ ตาเล่นต่อไปจะเป็นของน้องรัชดาพรชมทองจากโรงเรียนสตึกนะคะ ตอนนี้นะคะน้องรัชดาพรชมทองจากโรงเรียนสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ได้ทำการลงสมการทั้ง 8 ตัวอีกแล้วนะคะ ได้คะแนนบิงโกไปอีกแล้ว 40 คะแนนค่ะ ค่ะนะคะเมื่อกี้นะคะที่น้องรัชดาพรชมทองนะคะจากโรงเรียนสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะได้ทำลงการลงสมการไปทั้งหมด8ตัวเบี้ยนะคะนั่นก็คือสมการ8ลบ5เท่ากับ2บวก9นะคะหาร9นะคะ ได้คะแนนไปทั้งหมด62คะแนนนะคะบวกกับคะแนนเก่านะคะตอนนี้นะคะน้องรัชดาพรชมทองนะคะจากโรงเรียนสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ได้คะแนนอยู่ที่219คะแนนค่ะ ตาเล่นตอนนี้นะคะถูกโยนกลับไปฝั่งของน้องรักขิกาหลังกระโทกนะคะจากโรงเรียนคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตอนนี้นะคะเรากลับมาที่น้องรักขิกานะคะได้ ทำการลงตัวเบี้ยนะคะทั้งหมด8ตัวเช่นกันค่ะ ได้คะแนนบิงโกไปอีกแล้วนะคะ40คะแนนค่ะ สมการที่น้องรักขิกานะคะ หลังกระโทกนะคะได้ทำการลงนะคะ คือ0คูณ68บวก17เท่ากับ19ลบ2นะคะได้คะแนนในรอบนี้ไป115คะแนนค่ะตาเล่นถูกกลับไปที่น้องรัชดาพรชมทองนะคะได้ทำการลงสมการนะคะซึ่งขยายจากสมการเดิมนะคะ ซึ่งสมการที่น้องรัชดาพรชมทองจากโรงเรียนสตึกได้ทำการลงนะคะเป็นขยายจากสมการเดิมนะคะจะเป็น10เท่ากับลบ14นะคะ บวก5นะคะบวก19บวก0หาร8 13นะคะเท่ากับ10นะคะ ซึ่งได้คะแนนไป99คะแนนนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นตาเล่นของน้องรักขิกาหลังกระโทกจากโรงเรียนคอนบุรีนะคะ ได้ทำการลงสมการนะขยายจากสมการเดิมนะคะเป็น8เท่ากับ40หาร5นะคะ ได้ไป20คะแนนนะคะ น้องรัชดาพรนะคะได้ทำการเปลี่ยนตัวเบี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะตาเล่นจะถูกกลับมาที่น้องรักขิกานะคะหลังกระโทกจากโรงเรียนคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาค่ะซึ่งตอนนี้นะคะคะแนนทั้งคู่นะคะน้องรักขิกานะคะจะอยู่ที่235ส่วนน้องรัชดาพรนะคะจะอยู่ที่318ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องรักขิกาหลังกระโทกนะคะจากโรงเรียนคอนบุรีก็ได้ทำการส่งสมการนะคะซึ่งน่าจะขยายจากสมการเดิมนะคะ สมการที่น้องรักขิกาลงนะคะก็คือ3คูณ18หาร6เท่ากับ9นะคะได้ไปทั้งหมด32คะแนนนะคะโดยสมการนี้นะคะเลข9นะคะจะถูกวางทับที่ช่องคะแนนพิเศษนะคะนั่นคือคูณ2ของทั้งสมการนะคะโดยคะแนนรวมของน้องรักขิกาหลังกระโทกนะคะจะอยู่ที่ 267 คะแนนค่ะ ตาเล่นนะคะจะถูกกลับไปที่น้องรัชดาพรชมทองนะคะจากโรงเรียนสตึก ซึ่งตอนนี้นะคะน้องรัชดาพรชมทองนะคะก็กำลังลงสมการเช่นกันค่ะ โดยสมการที่น้องรัชดาพรชมทองจากโรงเรียนสตึกนะคะได้ทำการลงนะคะ ก็คือ 18 นะคะเท่ากับ 325 นะคะลบ 307 นะคะ คะแนนที่ทำได้ในรอบนี้นะคะก็คือ 18 คะแนนนะคะบวกกับคะแนนเดิมนะคะตอนนี้น้องรัชดาพรชมทองนะคะจะมีคะแนนอยู่ที่ 336 ค่ะ ตอนนี้นะคะตาเล่นจะกลับมาที่น้องรักขิกาหลังกระโทกจากโรงเรียนคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะซึ่งน้องรักขิกานะคะก็กำลังจะทำการลงตัวเบี้ยนะคะซึ่งขยายจากสมการเดิมนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะสมการที่น้องรักขิกาลงนะคะก็คือขยายจากสมการเดิมนะคะคือ8ลบ5เท่ากับ2นะคะบวก9คูณหาร99คูณ11นะคะได้คะแนนไป19คะแนนนะคะ ตอนนี้นะคะตาเล่นจะถูกกลับไปอยู่ที่น้องรักขิกาหลังกระโทกนะคะจากโรงเรียนคอนบุรีนะคะซึ่งตาเมื่อกี้นะคะน้องรัชดาพรชมทองนะคะจากโรงเรียนสตึกนะคะทำคะแนนไปได้102คะแนนนะคะบวกคะแนนเก่ารวมเป็นนะคะ438คะแนนนะคะ น้องรักขิกานะคะหลังกระโทกจากโรงเรียนคอนบุรีนะคะเมื่อกี้ได้ทำการลงสมการแล้วนะคะได้คะแนนไปอีก20คะแนนนะคะรวมของเดิมนะคะตอนนี้น้องนักขิกาหลังกระโทกนะคะคะแนนอยู่ที่306คะแนนค่ะ ตาเล่นนะคะจะอยู่กลับไปอยู่ที่น้องรัชดาพรชมทองนะคะจากโรงเรียนสตึกนะคะ ตอนนี้นะคะน้องรัชดาพรชมทองจากโรงเรียนสตึกนะคะได้ทำการเปลี่ยนตัวเบี้ยนะคะตาเล่นจะถูกกลับมาฝั่งของน้องลักขิการังโคโทกนะคะจากโรงเรียนคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตอนนี้นะคะน้องรักขิการังกระโทกจากโรงเรียนคอนบุรีนะคะได้ทำการลงสมการนะคะก็คือ6เท่ากับ6ค่ะ ตอนนี้นะคะตาเล่นก็จะถูกกลับมาอยู่ที่ฝั่งน้องรัชดาพรชมทองจากโรงเรียนสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ และน้องตอนนี้นะคะน้องรัชดาพรชมทองจากโรงเรียนสตึกนะคะก็จะได้ทำการวางสมการแล้วนะคะ เป็นการขยายจากสมการเดิมนะคะ สมการนั้นก็คือ7ลบ2นะคะบวก13ลบ3คูณ18นะคะหาร6เท่ากับ9นะคะได้แต้มไปอยู่ที่62แต้มนะคะ ตอนนี้นะคะคะแนนรวมของน้องรัชดาพรชมทองจากโรงเรียนสตึกนะคะอยู่ที่500นะคะ ตาเล่นนะคะจะถูกกลับไปฝั่งของน้องรักขิกาหลังกระโทกนะคะจากโรงเรียนคอนบุรีนะคะ ตอนนี้นะคะน้องรักขิกาหลังกระโทกนะคะก็ได้ทำการวางสมการเช่นกันค่ะ เป็นสมการ27เท่ากับ27นะคะได้คะแนนไปทั้งหมด24แต้มนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะตัวเบี้ยกองกลางนะคะเหลือน้อยกว่า5ตัวแล้วทั้ง2คนนะคะไม่สามารถเปลี่ยนตัวเบี้ยได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะน้องรัชดาพรชมตองจากโรงเรียนสตึกนะคะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะได้ทำการ ลงสมการนะคะซึ่งขยายจากสมการเดิมนะคะ ซึ่งก็คือสมการ6เท่ากับ6คูณ4หาร12บวก4นะคะคะแนนได้ไปทั้งหมด44แต้มค่ะคะแนนจะอยู่ที่544นะคะ ตอนนี้นะคะเต้นจะอยู่ในส่วนของน้องรักขิกาหลังกระโทกนะคะจากโรงเรียนคอนบุรีนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะน้องรักขิกาหลังกระโทกนะคะจากโรงเรียนคอนบุรีได้ทำการลงสมการ4เท่ากับ4นะคะได้ไปทั้งหมด7แต้มนะคะซึ่งเลข4นะคะวางทับช่องคะแนนพิเศษนะคะคือคูณ2ของตัวเบี้ยนั่นเองค่ะ น้องรัชดาพรชมทองนะคะได้กดข้ามนะคะตอนนี้นะคะตาเล่นนะคะจะกลับมาอยู่ฝั่งของน้องรักขิกาหลังกระโทกนะคะจากโรงเรียนคอนบุรีนะคะ และตอนนี้นะคะน้องรักขิกาหลังกระโทกนะคะก็ได้หยิบตัวเบี้ยทั้งหมดแดกนะคะ ลงนำไปลงที่กระดานยักษ์ของเราแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะน้องรักขิกาหลังกระโทกนะคะได้ทำการลงแลกหมดตัวเบี้ยนะคะเป็นสมการ8คูณ0หาร11นะคะเท่ากับ0หาร11นะคะถือเป็นการจบเกมนะคะ คะแนนของน้องรักขิกานะคะจะอยู่ที่364นะคะโดยส่วนน้องรัชดาพรนะคะคะแนนจะอยู่ที่544นะคะ และตอนนี้นะคะจบเกมนะคะ โดยที่น้องรักขิกานะคะหลังกระโทกนะคะ จากโรงเรียนคอนบุรีนะคะ เบี้ยหมดแลกนะคะ แล้วก็คะแนนของน้องตัวเบี้ยที่เหลือของน้องรัชดาพรชมทองนะคะ จะถูกนำมาบวกกันแล้วนะคะ คูณ 2 ให้กับน้อง รักขิกาหลังกระโทกนะคะ น้องรัชดาพรชมทองนะคะ จากโรงเรียนสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ชนะไปด้วยคะแนน 544 แต้มนะคะ ส่วนน้องรักขิกาหลังกระโทกจากโรงเรียนคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะทำแต้มไปได้ 378 นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้งสองคนด้วยนะคะ
คลิปนี้จัดทำโดยบริษัท Eduploys เกมแอนด์ทอยจำกัด และสมาคมเกมกระดานและของเล่นเพื่อการศึกษา